นอนไม่หลับเท่ากับตายผ่อนส่ง คนเราใช้ชีวิต1 ใน 3กับการนอน เพราะฉะนั้นการนอนเป็นเรื่องสำคัญ ทั้งในเรื่องของสมาธิ ความจำ ภูมิคุ้มกัน รวมถึงการซ่อมแซมร่างกายต่างๆ ลองดูนะครับว่า วันไหนที่คุณนอนไม่พออีกวันหนึ่งตอนเช้าสมองคุณจะเบลอ ตัดสินใจพลาดป่วยบ่อย เป็นไข้ก็หายช้า ทำไงถึงจะหลับล่ะครับ เพื่อนๆ ไม่อยากให้กินยา โดยเฉพาะยาเคมีจะทำให้ติดและมีผลข้างเคียงนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูวิธีช่วยให้คุณหลับดีขึ้น คุณจำไว้เลย อย่างที่หนึ่ง นอนให้เป็นเวลา เช่น นอน4 ทุ่มตื่น6 โมงเช้าให้ทำเป็นประจำทุกวันนะครับ ถึงจะเป็นวันหยุดเสาร์อาทิตย์นักขัตฤกษ์ต้องนอนเวลาเดียวกันนะครับ 2. แสงไฟในห้องควรเป็นสีส้มนวล ดีกว่าแสงสีขาวเพราะจะทำให้ตาคุณสว่าง งดดูโทรศัพท์ iPad จอทีวี ก่อนนอนอย่างน้อย 1 ชั่วโมงนะครับ เพราะแสงสีขาวจะไม่ส่องเข้าตาทำให้คุณง่วงนอนได้ง่ายขึ้น แต่ถ้าคุณยังนอนไม่หลับ ผมก็มีตัวช่วยหนึ่ง น้ำมันแคนนาบิดิออลช่วยคลายความเครียดลดความกังวล ซึ่งมีงานวิจัยที่แสดงว่าสารแคนนาบิดิออลสามารถช่วยลดความเครียดและความกังวลทำให้คุณนอนหลับได้ลึก นอนหลับได้ยาว และยังช่วยลดการอักเสบ ลดการปวด เช่น ไขข้อกล้ามเนื้อ และเส้นประสาทต่างๆ ช่วยในเรื่องของโรคลำไส้อักเสบด้วยนะครับ ส่วนผมก็ใช้อยู่เป็นประจำนะครับ เวลาเรานอนไม่ค่อยหลับความเครียดมา หยดแบบนี้ครับ ลองดูนะครับ เพียงแค่หยดลงใต้ลิ้นแล้วอมไว้ประมาณ 5 นาทีก่อนนอนครึ่งชั่วโมงนะครับ จะทำให้คุณหลับลึกและหลับนานขึ้นทำให้มีคุณภาพในการนอนเสริมภูมิคุ้มกันให้แข็งแรง สนใจพิมพ์คำว่าสนใจแล้วคอมเมนต์เข้ามานะครับ หรือสแกน QR Code ID Line ข้างหน้านี้นะครับ แล้วคุณจะนอนหลับได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ